เป็น feel แบบตัวเล็กตัวน้อยมาก คือ สองสาม วันเนี้ยชิโอชอบเข้าไปนอนในกระถางใบนี้ ไม่รู้ว่าชอบอะไรอะ่ะ แล้วสภาพตัวเองคือใหญ่กว่ากระถางเยอะมาก แต่ก็พยายามที่จะยัดก้นลงไปให้ได้อะซึ่งมันยัดไม่ได้ไงทุกคนด้วยความที่กระถางมันใบเล็กกว่าเขาเยอะมาก หรือน้องจะคิดว่าตัวเองเป็นหมีแพนด้ากลับชาติมาเกิด เด็กๆบ้านอื่นเวลาที่ไม่พอใจเขามีพฤติกรรมยังไงบ้างคะ อย่างบ้านเราเนี่ยชิโอถูกจำกัดอาหาร ถ้าไม่พอใจน้องก็จะไปนอนแผ่พุงแบบนี้เลยก็นอนทำหน้างอสภาพมีหมอนรองคอเป็นของตัวเองด้วยต้องบอกก็รู้ว่าไม่พอใจที่โดนจำกัดข้าว
แล้ว ไม่
ปัจจุบันนี้น้องหนักเจ็ดโลแล้วนะคะ และน้องอายุแค่หนึ่งขวบจะตุนุเกินไปแล้วนะ จำกัดอาหารนิดนึงอย่างงอนแม่เลยลูก
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ